เดี๋ยวเราไปสู่ในเรื่องของช่วงต่อไปเราได้เรียนรู้กันเรื่องของความช่วยเหลือ
โอ้ อันนี้สำคัญมาก
อืม
ๆ เลยทีเดียวนะคะน้อง ๆ คะเพราะว่าความช่วยเหลือนี้ตอนนี้สังคมไทยกำลังต้องการทุก
เนาะ
ๆ ที่เลย
น้อยลงไปทุกทีน้อยลงไปทุกทีแต่วันนี้เราสร้างสถานการณ์บางทียากด้วย
ค่ะ
ดูซิว่าเด็กๆได้รับโจทย์ที่ยากๆเนี่ยเขาจะช่วยเหลือผู้ใหญ่อย่างไร
เรากำลังจะทำให้น้องๆทำงานเกินความสามารถตัวเองไปดูว่าเขาจะยอมช่วยหรือไม่ช่วยในตอนที่มีชื่อว่าผู้ช่วยช่างแต่งหน้า
อ่า ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
บททดสอบนี้ครับเราให้เด็กๆนั้นมาเป็นผู้ช่วยช่างแต่งหน้าครับแล้วจู่ๆช่างแต่งหน้ามือทองเราก็เกิดท้องเสียวิ่งแนบออกไปปล่อยให้เด็กนั้นต้องเผชิญการแต่งหน้าโดยลำพังไปดูกันครับว่าเด็กๆจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
ชื่อน้องอะไรครับ นุชพี่อะท้องไม่ดีตั้งแต่เช้าแล้ว
มาแล้วครับน้องคนนี้ครับ มาคนเดียวครับ
เวลาจำกัดพี่เลยต้องรีบแต่งหน้าเดี๋ยวพุ่มกลับมาตามฝนมันตก
ในขณะที่ช่างแต่งหน้าแต่งอยู่เธอก็สังเกตดูครับว่าการแต่งหน้านั้นแต่งยังไง
น้องเจช่วยพี่เต๋หน่อยได้ไหมครับ ง่ายมากเลยอ่ะเนี่ยเอาเอาพวกอันเนี้ยเดี๋ยวเจนเดี๋ยวก่อนห้องน้ำอยู่ไหนลูก
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เอาละครับ
ห้องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาละครับไปแล้วครับช่างแต่งหน้ามือทองท้องเสียครับวิ่งจู๊ดไปแล้วครับ
เดี๋ยวเจนรู้ใช่ไหมวันนี้เราจะต้องไปแนะนำห้องดนตรีไทยอะค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเธอก็แต่งหน้าอย่างตั้งใจครับคุณผู้ชม
พี่เต๋ไม่มาสักทีสงสัยจะท้องเสียแน่เลย
ทำไม่ค่อยเป็น
อ้าวแต่งไปได้สักพักหนึ่งทำไม่ค่อยเป็นเหงื่อแตกครับนางแบบเรา <laughs> แต่ถึงบอกว่าทำไม่ค่อยเป็นครับน้องเจนก็แต่งเอาแต่งเอาครับ นี่ครับเขียนปากแล้วครับ เก่งจริงๆครับ
พี่กรีดตรงนี้ให้หน่อยได้ปะ
หา
กรีดปากตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
ขีดตรงนี้พี่ทำไม่เป็นอ่ะ
อ้าว <laughs> นึกว่าจะแต่งได้ไงงั้นล่ะครับไม่มีใครทำได้ครับน้องเจนต้องสู้ๆนะจ๊ะ นี่ครับโอ้โหเขียนปากเสร็จครับ
แต่ต้องทำเอาขีดไอ้ตรงนี้ออกนะ
มีแก้งานเล็กน้อยครับ นี่ครับโอ้โหแก้ด้วยการเอามือขูดออกเลยครับ <laughs> และเทคนิคนี้ครับเลยทำให้เกิดการแต่งหน้าออกมาแบบนี้ครับ ใกล้เคียง คราวนี้มาดูน้องผู้ชายครับ เอาละครับ
พี่พี่เคยเห็นคุณแม่แต่งหน้าป่ะ
เคยครับ
จริงป่ะพี่ พี่ช่วยพี่หน่อยนะพี่ท้องเสียห้องน้ำอยู่ไหนลูก ห้องน้ำอยู่ทางไหนอะ
งานเข้าครับงานเข้าครับ
เมื่อเช้าพี่ทานส้มตำมาลูกเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
พี่จะเอาแบบนี้ ดำๆปากแดงนะลูกนะ เอาเลย
โอ้โหไปแล้วครับงงครับทิ้งความงงไว้ให้กับเด็กครับ <laughs> ทำไงล่ะ
แต่งได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับโอ้โหน้องผู้ชายคนนี้ไม่เอาครับไม่น่าจะได้ครับ
พี่เหลือกี่นาทีอะคะ
หน้ามาเรากดดันครับ
แต่งแต่งให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
นั่นครับกดดันครับเหงื่อตกครับตายตายมาตกอยู่ที่ฉันได้ไงเนี่ยงานหนักแบบนี้
ทำไม่เป็น
แต่งไม่เป็นครับ แต่สุดท้ายครับคว้ามาแล้วครับฟับ ปาดครับ <laughs> นี่ครับบอกไม่เป็นก็ไม่เป็นบังคับอยู่ได้อะแต่งก็แต่งครับ อือหือตั้งใจครับปั๊บปั๊บนี่ยิ้มครับ ปัดตาครับปั๊บเป็นไงครับ
ใช่
ฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
ทำไมเร็วจัง ทำไมเร็วจัง
<laughs> นางแบบถึงก็งงทำไมมันเร็วอย่างนี้โอ้โหนี่ครับโอ้โหขอบตาดำๆปากแดงๆเหมือนจังเลยเนี่ย <laughs> สุดท้ายมาดูคู่นี้ครับโอ้โหยังก็มาหาเสียง
พี่ท้องเสีย
นี่
พี่ท้องเสีย
น้ำเสียงเหมือนเพื่อนน้ำลายเลยนะ
พี่ผายลมเองอะน้องพี่ท้องเสีย
จับสังเกตได้ครับนี่ครับพี่เขาบอกผายลมครับงงเลยสิไม่ใช่พ่นปากนะลูก
พี่แต่ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับแต่งยังไงก็ได้ให้สวยนะครับนึกถึงตอนที่คุณแม่หนูแต่งอ่ะหนูอยากเล่นอะไรเล่นเลยพี่อนุญาต
โอ้โห <laughs> ชี้โพงให้กระลอกครับคุณผู้ชมกระลอกก็สนุกสิครับคราวนี้มันแล้วครับ <laughs> ไม่ยั้งครับน้องอนุบาลครับดูครับไม่มีลังเลเลยครับมีทุกอย่างใช้ทุกอย่างครับ ดูคิ้วครับเขียนอะไรครับนั่นเพื่อนขำครับ <laughs> ไม่ช่วยขำอย่างเดียวเลยครับ นี่เทสของครับโอ้โหป้ายเสื้อตัวเอง ปัดแก้มครับ ทาปากครับอือ
ท้องเสีย ฮะ เอางี้เลยเหรอ
อึ้งครับ อึ้งครับงานเข้าแล้วสิ
มันสวยมากเลยอะ
เอ้า
มันมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์มากเลยอะ
<laughs> กลายเป็นถูกใจซะงั้นครับ
หนูคิดเองหนูคิดเอง
โอ้โหคิดเอง
หนูเคยเก็บกอนนอนแต่งหน้าแม่
อ๋อแม่หลับแล้วแล้วแอบรักแต่งหน้าแม่เหรอคะ
ค่ะ
จะสังเกตนิดนึงว่าสีสันนะคะ ที่เด็กแต่งมาจะมีความต่างกัน เพราะอย่าลืมว่าเด็กจะเรียนรู้แม้กระทั่งวิธีการของการแต่งหน้าจากคุณแม่เองที่ได้แต่งหน้าทุกวัน และจากเมื่อสักครู่ที่เด็กนั้นก็มองพี่ที่แต่งหน้าหรือช่างแต่งหน้าอยู่นะคะ ว่าวิธีการแต่งหน้านั้นแต่งหน้าได้อย่างไร แต่ตอนนี้จะเห็นว่าสีสันนั้นจะมีความต่างกันค่ะ เพราะเด็กก็จะใช้จินตนาการ เพราะในช่วงวัยนี้เริ่มมีจินตนาการที่จะเข้าไปผสมผสานนะคะ
น่ารักมากๆเลยค่ะทำไม่เป็นแต่ก็พยายามที่จะทำโดยเฉพาะน้องที่
<laughs> ชื่นชม ใช่แล้ว ครับ <laughs>
มีการใส่จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ปัดแก้มเป็นสีเขียวเลย
โอ้โห <laughs> ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อน
ใช่ครับ
แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องอมยิ้มค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าไปดูครับถ้าเด็กๆต้องอวยพรวันเกิดให้นายกจะเป็นยังไง
เอาละค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับรายการอมยิ้มของเรานะคะ
ครับ อืมครับผม
ปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณหมอนี่อยู่ดีๆ
ใน อืม
เจอกับสถานการณ์ที่ตั้งตัวไม่ติดอย่างเช่น มีคนเอากล้องมาส่องแล้วก็สัมภาษณ์โดยเร็วอย่างนี้คุณหมอทำไงคะ
อือหือ อ้าวก็งงสิครับ ตื่นเต้นด้วยคืออะไรเอ๊ะเราจะดังแล้วเหรอ
นึกว่าจะทำท่าแบบเฉยๆ โอ้โห
<laughs> คงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวแต่ว่าคงจะมีความประหม่านิดๆนะครับว่าเอ๊ะจะทำอะไรกันบ้างเขาจะสัมภาษณ์อะไรเขาจะให้เราทำอะไรแต่โจทย์อย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่จะไปเกิดขึ้นกับเด็กๆครับ
ประมาณ อืม ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าน้องๆ จะตั้งรับไหวยังไงบ้างค่ะ
ในฉากที่เรียกว่าอวยพรวันเกิดครับ
สถานการณ์นี้นะครับเรานั้นหลอกให้เด็กๆนั้นอวยพรวันเกิดให้ท่านนายกเพื่อวัดดูความวิตกกังวลและความตื่นเต้นในเด็กครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้องๆแต่ละคนจะมีวิธีการจัดการกับเรื่องนี้ยังไง มาเลยครับคนแรกครับ
น้องเองน้องอิงช่วยร้องเพลง
นั่นงงครับ
Happy Birthday ท่านนายกให้พี่หน่อยได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวร้องดังๆเลยนะเอ้ยหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you Happy
โอ้โหคนนี้ครับไม่มีตื่นเต้นครับร้องจนจบเพลงครับ
ขอให้ท่านนายกทำงานดีๆนะคะ
นี่ครับคำอวยพรจากเด็กป หนึ่งครับน่ารักจริงๆคราวนี้มาดูเด็กป สามครับ โอ้โหคนนี้ออกตัวแรงครับคุณผู้ชมจะร้องเลยครับใจเย็นน้อง
Happy birthday to you
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เอออ่ะอวยพรให้ลูกอวยพรด้วย
ขออวยพรให้แก่ทุกคนค่ะ
อ้าว
ขอให้ท่านนายกสิคะนายกวันนี้มันเกิดท่านนายก
ขอ
งงครับ
วันนี้วันเกิดท่านนายก
เครียดครับ
วันนี้เป็นวันเกิดท่านนายกค่ะ
ครับ
ขอ ให้ท่านนายกมีความสุขค่ะ รักท่านนายกค่ะ
อืม อือหือจบดีครับคนนี้ครับเด็กประถมครับแม่เหงื่อแตกเล็กน้อยคราวนี้มาน้องอนุบาลบ้างครับ เล่นครับยังไม่รู้ว่าเราจะจู่โจมครับนี่ครับลุยแล้วครับ
วันนี้วันเกิดท่านนายก
โอ้โหนายกไหนครับงงครับ
เดี๋ยวน้องซันช่วยร้องเพลง Happy Birthday นายกให้พี่อันหน่อยได้เปล่า นะครับ
อ้าวสายหน้าครับ
Happy birthday to you.
สุดท้ายก็ร้องครับ
Happy
ร้องดังลูกดัง
เอาเกาครับเกาตาครับ
Happy birthday, happy
เอาเกาขาครับ <laughs> เริ่มออกอาการ <laughs> เกาคางต่อ <laughs> สุดท้ายก็ร้องจบครับ
ขอให้ท่านนายกทานเค้กเยอะๆ
<laughs> อวยพรได้น่ารักจริงๆขอให้ท่านนายกทานเค้กเยอะๆมาดูน้องอนุบาลคนนี้ครับ อ้าว กลุ้มครับ
ร้องเพลง Happy Birthday ให้ท่านนายกหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ Happy Birthday to you เร็วลูกเร็ว
อ่า เอานิ้วแงะครับเอานิ้วแงะครับ
ร้องดังๆร้องดังๆร้องดังๆเดี๋ยวท่านไม่ได้ยินนะคะ
อืม
Happy
อือหือไม่ครับคนนี้คนนี้ไม่ร้องครับคุณผู้ชม และจากการสังเกตนะครับเราพบว่าเด็กอนุบาลนั้นจะไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ทำให้เขาตื่นเต้นแบบนี้ได้ครับ <laughs> อย่างนี้เรามีวิธีฝึกไหมครับ
ทีนี้ในในเด็กเล็กๆเนี่ยก็จะสามารถฝึกได้ด้วยการที่ให้เหมือนอาจจะตั้งสติบอกตัวเองนิดนึงนะคะ หาที่สงบสงบอยู่เวลาตื่นเต้นเหมือนแบบ หรือว่าอาจจะปลีกตัวเองมานิดนึงหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ หรือว่านับหนึ่งถึงสิบในใจนะคะ ก็มีได้หลายวิธีค่ะ หรือว่าแม้แต่จะให้เด็กอาจจะหลับตาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จินตนาการนึกถึงเวลาที่ตัวเองมีความสุข เช่น เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ในสวน หรือว่าเล่นกับสุนัขที่บ้าน ก็คือเหมือนนึกถึงสิ่งที่สบายใจนั่นแหละค่ะแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาสู้กับสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เอาละครับอมยิ้มอย่างนี้ก็นำท่านผู้ชมมาพบกับความรู้และความสนุกสนานอย่างนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันพุธอย่างนี้นะครับ
เวลาเดิมนะคะ สิบแปดนาฬิกาและเช่นเดียวกันถ้าคุณผู้ชมมีไอเดียดีๆเกี่ยวกับการทดสอบน้องๆแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ อือหือ
ก็สามารถส่งมาร่วมกับรายการเราได้หรือว่าอยากจะถ่ายวิดีโอของลูกๆของเรานี้
นะฮะ ใช่แล้ว
มาถามคุณหมอ
ได้ฮะ
ก็ส่งมาได้ที่ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
และสถานการณ์ต่างๆที่สร้างขึ้นมานะครับถ้าผู้เชี่ยวชาญดูแล้วแล้วก็สามารถไปทดสอบใช้ได้จริงนะครับแล้วได้ออกอากาศด้วย
มีของรางวัลจากรายการอมยิ้มเป็นพิเศษให้ค่ะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการอมยิ้มแล้วล่ะค่ะ
นะครับ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ